ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตามีพามาชมมาเบิ่งกบพี่น้อง กบ FF เป็นบ่อของลูกหลานเนาะ เพิ่นกำลังทำการเอามา บ่ทันโดนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันโดน ยังเอามาใหม่อยู่ เริ่มเลี้ยงมาโดนปานใดล่ะ
บ่อนั่นประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
บ่อนี่อาทิตย์หนึ่ง ก็รวมๆ แล้วมีอยู่สี่ห้าบ่อเนาะ
ห้าบ่อ
เริ่มแรกเฮ็ดจั่งใด เอามาเป็นฮวกหรือเอามาเป็นโต
อ๋อ เอามาเป็นโต
เอามาเป็นโตเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นฮวกก็จะบ่ทันใหญ่ปานนี้
แม่นครับ
อยู่ในแหล่งชุมชนเฮาบ่ หรือสั่งมาจั่งใดเกาะ
ในแหล่งชุมชนนะครับ
แหล่งชุมชนของเฮาเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งรอบๆ รอบๆ แต่ละบ่อ อันนี้บ่อแม่พันธุ์หรือว่า
อ๋อ นี่ตัวผู้คัดออกครับ
ตัวผู้คัดออก บ่ให้อยู่นำกันเนาะ ตัวผู้เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ก็เหมือนมันแบบ มันโตเต็มที่แล้วนะครับ
ให้อยู่นำกันบ่ได้ ต้องแยกกันอยู่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็จะ ถ้าพอผสมพันธุ์ก็จั่งเอาเข้าหากัน
ครับผม ตัวนี้แยก สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ สิกินก็ได้ สิขายก็ได้ครับ
ขายกินแล้ว
มันโตได้แค่นี้ครับ
เออ แล้วไว้ทำพันธุ์ก็ได้
แต่ว่าตัวนี้แม่พันธุ์ครับ ที่ว่ามันกำลังสม
ตัวนี้แม่พันธุ์
แม่นครับ
ตัวนี้พ่อพันธุ์เอาสมเรียบร้อยแม่นบ่
ครับ มีพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นถ้าพร้อมสมเพิ่นก็ให้ผสมกัน เพิ่นก็จะเอาไว้จักคืนหนึ่ง
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ตามที่เบิ่งมา เอาไว้คืนหนึ่งแล้วก็เพิ่นก็เอาออก เอาพ่อพันธุ์ออก เอาแม่พันธุ์ออก ถ้าไข่แล้วก็เอาแม่พันธุ์ไว้ ไข่ออกแล้วก็เอาแต่ไข่ไว้
แม่นครับ แยกออก
แยกออกก็จะได้ลูกอ๊อด ลูกฮวก ทุกอย่างก็ต้องศึกษาเนาะ การเรียนรู้นั่น เพิ่นก็จะหาหม่องอยู่เด้อบัด ก็ดี มีแนวเฮ็ดแนวทำ เฮาก็จะได้มีกิจกรรมต่างๆ ได้เบิ่ง ใครก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป <laughs> ประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกบ่อนี่ บ่อนี่เป็นบ่อลูกครับพี่น้อง <laughs> เดินบ่ระวังบ่ได้เด้อพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ถ้าอยากเลี้ยง ข้าก็พอเป็นแนวทาง พามาเบิ่ง พามาชม สำหรับผู้ต้องการอยากเลี้ยง อันจักเดือนเพิ่นจะใหญ่นี่
3 ถึง 4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือน
ครับ
ใหญ่แล้วก็สามารถเอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ คัดแยกได้ หรือเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ ถ้าใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สามารถเฮ็ดเป็นธุรกิจได้ ใครก็อยู่ซื่อๆ พี่น้อง อยู่ซื่อก็จะบ่มีงานทำ อยู่ซื่อก็จะบ่มีรายได้ เพิ่มพูนรายได้ด้วยการทำการเฮ็ด การเรียนรู้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ ขอบคุณครับที่รับชม เจอกันคลิปต่อไปครับ